ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเห็นเรา ข้อความนี้เป็นไฉน เมื่อบุคคลได้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน โดยใช้สติปัฏฐานทั้งสี่ คือ พิจารณากายในกาย พิจารณาเวทนาในเวทนา พิจารณาจิตในจิต พิจารณาธรรมในธรรม เมื่อบุคคลมีความเพียร เจริญสัมมาสติอยู่อย่างต่อเนื่อง ย่อมเกิดสัมมาสมาธิเกิดขึ้น และสัมมาสมาธิย่อมให้ผลใหญ่ สัมมาสมาธิย่อมมีอานิสงส์ใหญ่ เมื่อบุคคลเข้าถึงสัมมาสมาธิย่อมทำให้จิตของผู้นั้นเกิดความปีติสุขอย่างน่ามหัศจรรย์ โดยมิต้องอาศัยอามิสสินจ้างรางวัล หรือปัจจัยภายนอกใดๆ ทั้งสิ้น ก็สามารถทำให้จิตเกิดความสุข เกิดความสงบ เกิดความปีติ เกิดความอิ่มในจิตใจของผู้ปฏิบัติธรรมนั้น และจิตของผู้นั้นก็ตื่นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งอานิสงส์ของผู้ปฏิบัติธรรมที่เข้าถึงสัมมาสมาธิย่อมมีอานิสงส์ใหญ่ เป็นเบื้องบาทของการปฏิบัติธรรมที่สำคัญ เมื่อบุคคลได้สัมผัสกับสัมมาสมาธิแล้ว ย่อมทำลายความสงสัยใดๆ ให้หมดสิ้นไป ย่อมทำลายความสงสัยในการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าให้หมดสิ้นไป และความสงสัยในธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นย่อมหมดสิ้นไป จิตของผู้ปฏิบัติธรรมนั้นย่อมอิ่มอยู่ตลอดเวลา ย่อมเบิกบานอยู่ตลอดเวลา ย่อมแจ่มใสอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก และบุคคลเมื่อได้สัมผัสสัมมาสมาธิเช่นนี้แล้ว ก็ย่อมหมดความสงสัยในคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อผู้ปฏิบัติธรรมได้เห็นเช่นนี้แล้ว ได้ชื่อว่าเห็นธรรมของพระพุทธเจ้า และได้ชื่อว่าเห็นพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ซึ่งการปฏิบัติธรรมที่จะเข้าถึงสัมมาสมาธิได้ ต้องอาศัยการปฏิบัติ ต้องอาศัยความเพียร และสัมมาสมาธินั้นถือว่าเป็นอริยทรัพย์ภายใน ซึ่งอยู่ดีๆ จะเกิดขึ้นไม่ได้ ต้องอาศัยความเพียรอย่างยิ่งของบุคคลผู้ปฏิบัติธรรม ตัวอย่างเช่น พระพุทธเจ้าได้ใช้ความเพียรอย่างสูง แต่ว่าเดินผิดทางเมื่อครั้งที่ทำทุกกิริยา คืออดอาหาร ไม่กินอาหารเป็นระยะเวลาที่นาน ซึ่งอันนั้นก็ใช้ความเพียร แต่เพียรผิดที่ผิดเวลา จึงไม่สามารถเกิดสัมมาสมาธิได้ ไม่สามารถเกิดสัมมาสติได้ เมื่อพระพุทธเจ้าได้กลับมาฉันอาหาร หรือเรียกว่าบริโภคอาหารให้เป็นปกติแล้ว และทำจิตของพระองค์ให้อยู่ในสัมมาสติ และมิช้ามินานด้วยบารมีของพระพุทธองค์ สัมมาสมาธิก็เกิดขึ้น เมื่อสัมมาสมาธิเกิดขึ้น สัมมาปัญญาก็เกิดขึ้น และญาณทั้งหลายที่เป็นคุณวิเศษต่างๆ ก็เกิดขึ้น